น้ำ น้ำเชื่อม แอลกอฮอล์ และน้ำมัน ความลับของการทดลองนี้อยู่ที่ความหนาแน่นของของเหลว ของเหลวที่มีความหนาแน่นมาก จะจมลงไปด้านล่างแก้ว น้ำเชื่อมมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ เพราะน้ำเชื่อมมีโมเลกุลของน้ำตาลแทรกตัวผสมอยู่มาก มันจึงจมลงไปด้านล่างแก้ว น้ำมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ มันจึงลอยตัวอยู่ด้านบนน้ำและแยกชั้นกันอย่างชัดเจน ส่วนแอลกอฮอล์นั้นมีความหนาแน่นใกล้เคียงกับน้ำ ดังนั้นถ้าเราเทของเหลวทั้ง 4 ชนิด ให้แยกชั้นกันตามลำดับคือ น้ำเชื่อม น้ำเปล่า น้ำมัน และแอลกอฮอล์กลายเป็นแก้วของเหลวแยกชั้นที่มีสีสันสวยงามแบบนี้